ครับ
แดดแล้วเว้า
ขอโทษครับขอโทษครับ
เว้าใช่ไหมเว้า
โอ้สิไปนวดให้นวดให้นวดให้
ขอโทษครับ
จะไปนวดให้ครับผมจะนวดให้ครับ
ไปไหน
เร็วซ้ำเร็วซ้ำสวัสดีค่ะทางเรามีสินค้ามาบริการแล้วนะคะเป็นแก้วของหมูดาวค่ะมี2แบบ2ลายนะคะสนใจทักเข้ามาได้ที่เพจ พลายดาวมงคลหรือ Facebook เสรีชนหัวนาคำ 0801736 082 ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ตอนนี้คุณพ่อก็จะพาหมูดาวไปบ้าน
จุบเพียงด้วย
เสี่ยมิ่งนะคะ
เพียงด้วย
คุณพ่อก็จะให้น้องดาวแชมเปี้ยนออกกำลังกายรอพี่ปีนะคะพี่ปีจะไปด้วยนะคะ
เอา เฮ้ย
แอลลันปัดลันปัดลันปัดแอลลันปัดลันปัดเอาเต้นดีๆเต้นดีๆหัว
เฮ้ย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  เฮ้ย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 ถอยอย่าเพิ่งไปกินเอาเต้นดีๆเอาเต้นเอา
เอาฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย
เอาเต้นดีๆเต้นดีๆเอาโยกดีๆอ้าว
แม่ก็บอกร้องเพลงดีๆว่า พ่อก็ไม่รู้จะเต้นเนาะ
โอ้
ร้องเพลงหน่อยเฮ้ย
แอลลันปัดลันปัดลันปัดแอลลันปัดลันปัดลันปัด
เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยใส่ขาด้วย
เอาฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าคอยหงเต้นดีๆเต้นดีๆนอนลงเต้นบ่
เอานอนลงนอนลงนอนลง นอนลงเต้นดีกว่า
โอ้รอพี่ปีนะครับออกกำลังกายรอพี่ปีนะคะตอนนี้
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปทันอย่าเป็นทหาร
เอาไม่ครับผมจะเป็นทหารดีกว่าพ่อ
ไม่ เอาถอย เอาลุกขึ้น นอนลง
เอา
ดีนะ
ฝนเทลงโอ้จะเป็นทหารอย่างเดียวลูกชายเราไปแล้วครับ
เดี๋ยว แม่จะไปอะไร
ไปแล้วครับไปแอบขโมยอะไรเขาเนาะเนาะไปย่องอะไรเนาะ
ไปอะไร โอ้ จะไปอะไรลูกฮะ จะไปไหน โอ
จะไปไหนค้รับ
ยตาย แล้วเมื่อกี้ว่าจะให้นอนเต้นสักหน่อยเนาะ
ไม่ครับผมจะเป็นทหารนอนลงตีลังกาต่ำลงลูกต่ำลง ต่ำลง
ไปแล้วเนี่ย
ไปแอบขโมยนอนในทรายเขานะคะ
กินยาเขาด้วย
แอบขโมยกินหญ้าพี่ปีด้วย ใครจะเป็นคนทำความสะอาดแม่พี่ปีครับ
ไหนก็
<laughs> แม่น้องดาวไม่ได้ทำนะครับ
ดู แม่ดูท่านอน
ต่ำโอ้โห ผมมีความสุขครับ
ไม่สนใจแตงพ่อเลย
ตอนนี้คุณพ่อบอกว่ามีแตงอยู่ในมือแต่ไม่มีความหมายนะคะตอนนี้
เอาใหม่เอาใหม่ นอนลงลูกนอนเต้นเหรอ
น้ำเต้นเพลงอะไร เพลงอะไรดีหนอเพลงอะไรดีหนอ
นอนลง นอนลง นอนอุ้ยนอนอีกไหม มา เราจะไปเป็นทหารอย่างเดียวเลยเอาไอ้
ไม่ครับ
เดี๋ยวเต้นให้ FC ดูหน่อยนี่มันจะไปเป็นทหารอะไรบ่อยแท้อุ้ย นี่ จะไปไหน มาเต้นก่อนเลย มาถ้าไปเต้นข้างนอกได้อยู่แม่ ดูแม่ไปแล้ว
โอ้ นี่คือเขาเล่นของเขาเองนะคะเราไม่ได้บังคับ
เอา
เขาอย่างใดนะคะนี่
ไปไหนมา
เขาเล่นของเขาเองค่ะเนี่ย
แล้วแต่อารมณ์
เวลางอแงก็จะไปอย่างเดียวค่ะไม่สนใจใคร
เอาทางนี้ดีกว่า
ไหนไปทางไหนอ่ะ
เอาด้านในเนาะ
จะเต้นใช่ไหมคะ
จะเต้นให้ดูก่อนไม่ยอมหรอกแม่เอาลุกขึ้นดีๆเอาคุณเอาเต้นเฮ้ยเฮ้ยพี่กันงานแห่นั่นแห่นั่นแห่
แอวลั่นปัดลั่นปัดทำดีๆทำดีๆอ่ะจึงจุงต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 ุงเอาซ้ายซ้ายซ้ายเอาโยกโยกโยก
จะไปหาอีกแล้วแม่
เอาไปแล้วครับเดี๋ยวปล่อยเขาดูเขาจะไปไหน ปล่อยเขาดูเขาจะไปไหน ผมหิวมาทั้งวันแล้วเนี่ย โอ้
บางคนจะไม่เข้าใจว่า
ขายหน้าพ่อกับแม่มากเลยครับ เหมือนพ่อแม่เลี้ยงแบบอดๆอยากๆนะครับนี่ แต่ว่าถ้าพ่อแม่เลี้ยงแบบอดๆอยากๆหุ่นหนูทำไมสวยกว่าพี่ปีล่ะลูก ฮะ จะไปไหนกันเนี่ยสองสาวสองบ่าวนี่ฮะ
สวยได้เนี่ยเขาหุ่นอ้วนหุ่นอวบ
หุ่นสวย อวบระยะสุดท้ายหรือเปล่าคะ
ถ้าอย่างปีใหม่เขาหุ่นสวย
เหรอ เอาทักทายแม่แม่ FC ก่อนครับสวัสดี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 ครับก่อน สวัสดีครับ
ครับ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 พยายามถอยจะไป
จะไปหาพี่ปี
มาบ่ต้องไป เดี๋ยวเราปี
ขอเสียงหน่อยครับ
เสียงได้ไงเคี้ยวอาหารนี่
เหรอ
เอ้าจะไปอย่างเดียวเลยเฮ้ามามา ให้พ่อใช้เสียงอีกโอ้ยดาว มา
เอาโย raptor เอา raptor หน่อยเอาโยกโยกโยกเอา raptor เอา raptor มือด้วยมือด้วยมือด้วยขอ raptor หนึ่งช็อตขอ raptor หนึ่งช็อตเร็วเร็ว มือมือมือโยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกเอาโยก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 เข้าไปให้มันอ้าว
ด่วนแล้วไอ้ดาวเอ้ย
เอาโยกดีกว่าหนู โยกอ่ะทำมืออ่ะทำมืออ่ะไม่ต้อง เอาขาชี้ฟ้าหรอก เอาทำมือก็พออ่ะ
มันหลายอย่างแม่มันหลงแล้ว หลายอย่าง
มันหลงคืออะไรคะ
มันสับสน
มันลืม
เหมือนคนเราแหละมันหลายอย่าง
จุ๊บจุ๊บจุ๊บจำได้ไหมจุ๊บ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 
จำได้ทำไมจำไม่ได้
ตอนนี้เหรอ
จุ๊บบุญจุ๊บพ่อก่อน
โอ้เบรกจะได้ตั้งตูดกันนะลูก
เห็นไหม ถ้าอย่างนี้จำ
ได้จำได้นะคะไม่ลืมนะคะ
ถ้าใจเต้นแบบนอนนั่งเต้นมันต้องหาที่ระเบียบอย่างนี้มันไม่มีของเล่นก็จะทำไม่ได้ ใช่ไหมลูก
ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปบ้านเสี่ยมิ่งมงคลนะคะตอนนี้
พี่ใหม่จับหางครับไม่ได้จับโดนเลยจับหางดู
จับหาง ถ้าจะให้น้องดาวจับหางพี่ปีน่ะโอเคนะแต่พี่ปีจะจับหางน้องดาวไหม
ครับ เข้าโรงเรียนจะพาเข้าโรงเรียน เดินตามทหารไม่อะไรนะหมาไม่กัด
โอ้เดินตามทหารหมาไม่กัดแต่หมาจะวิ่งไล่นะครับ
พยาบาลค่ะ ไปด้วยกัน
ครับเออครับดิ
เดินขบวนไล่โควิดเหรอคะ ฮะ คุณจะพากันไปเดินขบวนไล่โควิดเหรอคะ
ทำไมโควิดมันหายหมดแล้วแม่ไม่ต้องส่งมันจะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
ไล่ ปีค่ะไล่งูปี
มันจะมีแสง
คุณแม่ขาเหี้ยนเดินไม่ทันลูกชายค่ะ
พยายามดูกล้องด้วยว่ามันต่ำมันสูงเวลา FC ดูมันจะไม่ขัดข้องๆ
คล่องๆขัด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 คล่องๆนะคะ
พยายามดูด้วย เฮ้ยมันจะไม่มือบาบมือบาบ
หาน้องเด้งแถว
ฮะ
พาไปหาน้องมี
จับดีๆห้ามปล่อยนะ
มันดาวก็เป็นไงท่านที่ปีเลย
พาทหารวิ่งวะทหารวิ่งพี่ใหม่วิ่งไหม
ถ้าทหารวิ่งที่ปีวิ่งไหม
ไม่เหลือ
ไม่เหลือเลยใช่ไหม
ลองดู เอาเดี๋ยวรถมาบอกรถมา วิ่งว่าไง เอง ปัด เอ็น ลบลบลบไปไหนลบลบลบเอ็น ครับ
ตอนนี้เราก็จะให้ น้องดาว วิ่งออกกำลังกายนะคะ
เอาละ
โอ้โห
ดาววิ่งแล้วเนาะ เอาวิ่ง เอาทหารวิ่ง ทหารวิ่ง
ทหารไปเร็วพยาบาลตามติดติดตามติดติดพอว่าจังไดพอขาเหียนว่าจังไดเออ
แม่อยู่ใช่ เดินใส่หัวเลย
แซงแล้วนั่นลูกขาเงา
แทรกหนาจอยเห็นตะดากบันนี้
แซงที่ดาวแล้วน้องดาวแล้วคุณ
เฮ้ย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 
พ่อต้องจับเลยค่ะปล่อยไปน้ำมือดาวเลย
เอ้า
เบรกเนี่ย
อย่ากลัวไม่มีเบรกเซฟตี้
เบรกเฮฟฟี่ดังฟีด
เดินออกกำลังกายตอนเย็นด้วยนะคะยืดแข้งยืดขา
อ้าวหนูถอยทำไมคะพี่ปี
แห้งเลย
หนูถอยทำไมคะ
อ๋อ
เล็บ
ตายพระเสมทลากายแห่งเหียน
ไปอีหลีนี่พ่อเอาบ่ทันดอกพ่อขาเหียนไปนั่นเห็นบ่นั่น
พอวิ่งแล้วพอวิ่งแล้วพอวิ่งแล้ว มาถึงนั่นมาท่าน ก็ถึงท้ายเงียน
พ่อเสียมขาเหียน
พอแม่นมาฝ่าน้ำไหล ฝ่าแล้วอันนี้ เบียงเฮา
หิวเสบียงครับผมหิวเสบียง
ตัวน้องดาวลูกก็ เย็นเย็น
ตอนนี้ก็เราก็เดินมาถึงใกล้ถึงบ้านน้องมิ่งมงคลแล้วนะคะ
เย็นเย็น
ติดใจเดียว
วันนี้น้องดาวพาคุณแม่ลดน้ำหนักนะคะ วันนี้ เดิน ได้ประมาณ10 กิโลได้ค่ะ ไขมันลดไปประมาณ2 กิโลค่ะวันนี้โอ้ภูมิใจมากค่ะ ลูกชายพาลดน้ำหนัก
แม่วันลดน้ำหนักนะแต่พ่อให้หอบ
<laughs> แม่วอนลดน้ำหนักแต่ว่าคุณพ่อทั้งสอง ยิ่งผอมกว่าเดิมนะคะนี่
เป็นเที่ยวร่มเหรอครับ
น้องมิ่งไปไหนเนาะน้องมิ่งนี่อ๋อน้องมิ่งอยู่ในโรงช้างค่ะ
เป็นทหารดาวมงคล
ทหารดาวมงคล พาคุณแม่ออกกำลังกายค่ะ
เฮ้ยมึงจะเข้าคอกเหรอ
หนูจะเข้าไปทำไม
มา
เห็นเสบียงแล้วครับตอนนี้ผมจะปล้นเสบียงครับ
ก้นแล้วปุ่นก้นเสบียง ไปหาน้องมิ่งดีกว่าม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 า
ผมปล้นเสบียงครับ อ้าวได้อ้อยลำโตด้วยโหพี่ปี น้องดาวได้กินอ้อยแล้วครับ
พ่อใหญ่พริกสีได้ได้ไหมพี่เอาไปยัง
นานตาพริกมาแล้วเสร็จแน่ใครขโมยกินอ้อยเสร็จแน่ น่ะ
พ่อใหญ่พริกมาเหรอ นั่น
อยากน้ำน้องเนาะ
เอา แล้วขอโทษพ่อใหญ่พริกหนึ่ง ขอโทษพ่อใหญ่พริกก่อน ขอโทษก่อนนะ ขอโทษก่อน ขอโทษครับ ขอโทษครับ
โอ้สิไปนวดให้นวดให้นวดให้
ขอโทษครับ
จะไปนวดให้ครับผมจะนวดให้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำปีปีอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
เร็วซ้ำเร็วซ้ำ อ๋อเร็วซ้ำละไปแล้วคุณ
เดี๋ยวญาติพ่อใหญ่พริกแลนมือขั้นมา
สงสัยกลัวตาพริกนะคะนี่
ก่อน ท่านเลยโอ้ยเจ้าสิถอย ถอยข้างถนน
คานออกมาจาก
นิ่งนิ่งนิ่ง นิ่งกับพี่ นิ่งนิ่งนิ่ง
น้องมิ่งให้พี่ดาวเล่นด้วยได้ไหมครับ เสียมิ่งครับ
นอนแล้วแม่
โอ้หวงกองทรายแล้วมั้งนี่นอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยใครมาเล่นอยู่เว้ยดูแม่ แม่
คุณแม่หางดีทักทายหมูดาวนะคะนี่
แม่จะดมกลิ่นแม่ ใช่ใช่ใช่ ต้องระวังนะ มิ่งไม่มาแม่
น้องมิ่งหวงกองทรายค่ะหวงกองทรายไม่ยอมมาเล่นกับพี่ดาวเลยนี่
มองไม่เห็นมั้งแม่
หนูมิ่งมองเห็นยังครับ เห็นน้องดาวเห็นพี่ดาวไหมลูก น้องมิ่งครับ
มิ่ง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  มิ่งมิ่ง มิ่งครับแม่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  เออแม่
ทำไมจับ
ถอยถอย จับหมู มามิ่งมามิ่งมามิ่ง
มิ่งทำอะไรครับน้องมิ่งทำอะไรครับ ไปแล้วครับ
มา
ไปแล้วครับไม่สนใจพี่ดาวแล้วครับ ส่วนพี่ดาวเราก็งัวเงียงัวเงียอยู่หน้าคอกนะคะตอนนี้มาแล้วค่ะมาสัมผัสกันแล้วค่ะ ระหว่างน้องดาวกับน้องมิ่งนะคะ
ปีใหม่มาเข้ามาลองเข้ามาดูกลัวไหม
น้องดาวทำไมกลัวล่ะ น้องดาวทำไมกลัวน้องมิ่งล่ะลูก
ให้ดมกลิ่นหน่อยให้ดมกลิ่นหน่อยเนาะ ยังไม่กลัวมา
นางงามหาปอเขา
กลัวตัวเล็กกว่าแม่ย่าน
คุณไปเบิ่งไปถามข่าวน้องเบิ่งเป็นจังได
ถามข่าวกันอยู่แม่ไปยืนฝั่งนี้
เห็น
ไม่จะได้เห็นน้องมิ่งด้วยเห็นน้องดาว
จังได
เห็น
เอามาทักทายกันหน่อยลูก
ลูกเหรียญลูกเหรียญ
เฮ้ยมิ่งไปทำไมถอยไปหลังข้างหลังวะแม่
มิ่งกลัวค่ะน้องมิ่งกลัว
รถพอไหมเหยียบคอมันยังคอจะกี่แตกได้นี่
พี่ดาวโอ้ยปีมาทำไม
โอ้ยเบียดมาเลย
เอาเบียดพอแล้วบัดนี้เซ็ตออกได้แท้
ยังไงถือออกได้ป่ะนี่
เอาละ
ช่องแคบสุดดา เฮ้ย
เอา
ช่องแคบหอยหลอดช่องแคบยัง
โอ้ยเป็นดมเป็นหยังนี่
หักกันแห้ง
มิ่งมิ่งเอาพี่ดาวมาเล่นอย่างดีไม่ให้มาเล่นเลยว่ะ ไม่
คุณแม่บอกว่าอย่าไปอย่าไป
ไปดูอ่ะแม่มีการว่าอย่าไปอย่าไปอยู่ด้วยกลัวเขาทำไหมกลัวเขาทำลูกเจ้าของ ดูอ่ะแม่ดูอ่ะดูอ่ะ
ของแม่ด้วย
โอ้สงสัยบอกมันเดินบ่อยเวียนหน้าอย่าไปหามันลูก <laughs> มันพากันเดินบ่อยอย่าไปหามันเลยลูก <laughs> สงสัยแม่หางดีจะบอกน้องมิ่งค่ะ
มานี่นี่
อย่าไปเลยลูกเดี๋ยวเหนื่อยแม่หางดีบอก
เห็นเศร้าไม่แห้งก่อน
ผมไม่ดื้อหรอกครับผมไม่ดื้อหรอกครับ
แม่ฮันดีถามด้วย
ผมไม่ดื้อครับผมรักน้องมิ่งครับ
เอาพี่ปีเป็นยังจะหันตูดไปไหน
อันน่ะอันน่ะ
มีการถามกันอยู่เนาะ
ผมรักน้องมิ่งครับ ผมไม่ดื้อครับผมมาชวนน้องมิ่งไปเล่นด้วยครับ
มิ่งไปเล่นไหมมิ่ง
แม่หางดีให้น้องมิ่งไปกับผมไหมครับ
ร้อนแล้ว
ถามกัน
กลับบ้านกลับบ้าน ร้อนแล้วเดี๋ยวอาบเนาะน้ำ ล้างตัว
สุดท้ายนี้ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราช่องช้างพลายดาวมงคลและดาวเคียงเดือนแฟมิลี่นะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับก่อนดาวครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะอาจารย์ก่อนเถอะ